สวัสดีจ้าวันนี้มากินข้าวจ้า มีกากหมูจ้ะกากหมูนะคะ อันนี้ปลาช่อนทอดปลาช่อนนะคะ ปลาช่อนทอดเองนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มจ้ะนี่น้ำจิ้มนะจิ้มกินกับปลาทอด แล้วก็แกงเห็ดจ้า แกงเห็ดนะคะ แล้วมีไข่พะโล้ค่ะ โอ้กับข้าวเยอะแยะเลย จ้ะ กินเลยจ้า แล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวอีกแล้ววันนี้เมนูอยากกินข้าวเหนียว เด็กๆเล่นกันอยู่ข้างนอก น้องกันก็อยู่ข้างนอก กันก็ไม่กินข้าว เล่นอย่างเดียว วันนี้หยุดวันเสาร์ อืม ยังเด็ก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ น้องกันนัท channel นะจ๊ะ อร่อย แกงเห็ดอร่อยมาก พะโล้ก็ทำเอง จากไข่นกกระทาด้วย ดังหน่อยนะคะเสียงเด็ก เด็กเล่นกัน อืม ฝนตกทั้งวันเลยค่ะมัน ขอโทษนะคะไปหยิบน้ำก่อน อืม กันไม่กินข้าววันนี้ เสาร์อาทิตย์เล่นอย่างเดียวเลย อืม อร่อยค่ะ อืม ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ ขายของอาบน้ำฝน เปียกมือ ต่างจังหวัดน้ำท่วม กทมไม่ท่วม เดี๋ยวคิดอยากกินข้าวเหนียว ไหนอยากข้าวเหนียวก็ซื้อมา ห้าบาทสิบบาทได้กินไม่หมด ข้าวสวยก็มี ข้าวสวยแต่ไม่กิน ข้าวสวยกินกินแป๊บเดียวก็หิว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหิวแล้ว ข้าวเหนียวนี่อยู่ได้ทั้งวัน มือ ปลาช่อนตัวเบ้อเลย ตัวใหญ่ๆ ทอด กรอบๆ กินกับน้ำจิ้ม ยังตกไม่หยุดเลย ตกทั้งวันเลยวันนี้ แฮมเบอร์เกอร์ ไว้น้องกัน น้องนัดไปแล้ว ทำงานแล้ว อืม อร่อยมากมาก ปลาช่อนเนี่ยอร่อย เราต้องล้างให้ดีแช่น้ำเกลือก่อน ล้างให้สะอาด แล้วก็ไปทอด น้องกันมาแล้ว น้องกันมาแล้วค่ะ อ๋อ ล็อก น้องกันมาแล้วค่ะ ไปเล่นเพิ่งมา สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
หมูมาแล้วครับดูไขมันครับ
<laughs> แม่ทอดอะไรกิน
เสื้อก็ไม่ใส่ไปเล่น
อยู่ไหน
อืมไข่พะโล้อ่ะ
อ๋อ
อืมมันก็ ไข่พะโล้เอาวะมาเทข้าวฮะ
อ๋อ
เรียกก็ไม่มา
แม่ตอนไหน
มันก็เรียกก็ ให้มากินข้าว
บอกครับ ผมบอกเลยครับ
ดูหมูดิ หมูอ้วนไหมคะ
ไขมันน่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยววันปิดเทอมผมจะลดให้ดาว
จะลดได้หรอกนะ
ได้ วันนี้น้องผมก็มาแล้ว กลับมาประมาณ
อันนี้กินที่นาไปแล้วนะ
ตีสอง ใช่รู้แล้ว
เห็นปะ
เห็น เห็นนั่งแก๊ปไป
นั่งแก๊ปไปหรอ
อือฮึ
เอาไหมเนี่ย หมู
มันเลี่ยนอ่ะ
กินแกงเห็ดเหรอ
เออ
ก็กินอย่างนั้นก็เลี่ยนเดี๋ยวโอ้ไขมัน โอ้ นั่นมันหมูสามชั้นนั่นน่ะ แล้วมากินในตัวนี้สามชั้นอยู่ข้างล่างเลยเนี่ยนั่นนั่น
อืม
กากหมู หมูกินหมูแล้วค่ะ วันนี้หมูเจอหมู อืมมันเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ อืม นมตั้งเต้าแล้ว
โอ้จังเลย
เดือนนี้ก็วันเกิดแล้วค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยา เอาอะไรให้น้องกันเนาะ เอาเอาเอาดอกกุหลาบดอกเดียวพอแล้วมั้ง
มันจะยิ่งใหญ่กว่านั้น เมื่อคืนเห็นได้ยินนะว่ามันจะทำอะไร
ทำอะไรหรอ
ไม่บอก เดี๋ยวค่อยบอกตอนคลิปจบก่อนเดี๋ยวค่อยบอกตอนหลังๆ
แม่ไม่บอกกันหรอกว่าแม่จะให้อะไร
อยากได้อะอยากได้โน้ตบุ๊ก เอาไปทำงาน เหมือนครูบอกให้ปริ้นไงปริ้นงาน
โน้ตบุ๊กตัวนั้นก็พัง
ซ่อมใหม่อะซ่อมใหม่ก็เหมือนซื้อใหม่
ซื้อใหม่ดีกว่าไปซ่อม เล่นไม่รู้เรื่อง นั่นแหละผลของการให้เพื่อนเล่นด้วย เป็นไงล่ะ เล่นแล้วไม่รู้จะเก็บ คนอื่นมาเล่นด้วยมันก็อย่างนั้นมันก็ต้องพังแต่โทรศัพท์เครื่องนั้นไปไหน โทรศัพท์เครื่องนั้นไปไหน
อ๋อ
เอ้า
เขาเสร็จก่อน
อย่าไปใช้ไปไปไปให้พาเล่นเนี่ย
คือไม่ให้หรอกกันหมด
ไปเอามาเลยโอ้โทรศัพท์เพิ่งซื้อมาใหม่ๆนั่นน่ะ ใส่รองเท้านะ ไม่ไหวเลย มาเป็นคนขี้ลืมอย่างเงี้ย เอาโทรศัพท์ไปทิ้งไว้ข้างนอก ชอบเล่นเกมโทรศัพท์เล่นแต่เกม โน้ตบุ๊กก็พังไปเครื่องนึง ล็อกเลยล็อก
วางไว้ข้างนอกลืมเลย
นั่นเห็นไหม เดี๋ยวก็แตกหน้าจอแตกอีกไม่ไม่ซื้อให้แล้วนะถ้าหน้าจอแตกนะ
นี่เป็นไงลูกกางเกงแดงแม่ก็แม่ก็แดง
ลูกกางเกงแดงแม่เสื้อแดง จะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
อิ่มแล้วนะ
มันไม่อิ่มเลย
ไม่กินเยอะไขมันเยอะ พะโล้เต็มหม้อ กินคนเดียวจนจะหมด เห็นนัดกินเล่นเนี่ยเมื่อคืน เอาปลาปะ แกงเห็ดอร่อย นมได้อย่าง
มันหมดแล้ว อร่อยมากเลย
น้องกันลดแล้วนะเนี่ยลดน้ำหนักแล้ว เมื่อก่อนอ้วนกว่านี้ ตั้งแต่ป ห้าเนี่ยน้ำหนักลดลง
มันจะลดได้ไงขึ้นบันไดได้ห้าชั้น
เหรอ
ขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ
ชั้นที่ห้าเลยเหรอ
ใช่อยู่ชั้นสูงสุดเลย
อืม อ้าวตอนนั้นอยู่ชั้นไหน
ชั้นห้า
ชั้นสองเหรอ
ไม่ใช่ชั้นสอง ชั้นห้า
อืมปสี่อยู่ชั้นสอง ใช่ปะ
เราสี่หนูอะไรกินเยอะ แล้วก็ตอนเที่ยงก็ไปวิ่งเล่นอีก
ก็ตอนเย็นก็ยิงยาวใช่ไหมเรียนพิเศษนะ
ลดเลย ใช่ แล้วก็ต้องเดินไปเรียนพิเศษ
สี่นาทีแล้ว
แล้วก็เดินไปเซเว่นอีกแล้วก็เดินกลับอีก
ถ้าครูให้ออกอ่ะ
ใช่เขาบอกว่าให้กินให้นั่งกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเข้า
เนาะ
เรียนพิเศษโคตรดี
ครูโคตรเนี่ย
เรียนพิเศษดีมากเลย งง
เราตั้งใจเรียนอ่ะ
ทุกคนครับทำไมต้องมีก้างด้วยผมไม่เข้าใจทำไมก้างก้าง
งานก้างนะ หืม เสียงดังมากเลยไม่ต้องใส่ไมค์แล้วค่ะ แม่ต้องแม่ต้องการเคี้ยวแป๊บเดียวขอบขอบขอบครับขอบครับ นี่ป่ะ แม่แกะฮะ ตรงนี้มันก้างเยอะ ปลาช่อนแดดเดียว กินเดียวทำนั้น ไม่มีแล้วอ่ะแม่แกะให้แล้ว อะไร เรารีบกินนะ
อืมเอาข้อแบบนี้เนี่ย
โอ้ยสิบเจ็ดนาทีแล้วโอ้ย เฮ้ยเกินแล้วเกินแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่อง น้องกันนัท channel ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องกันนัท channel นะครับใช่เลยครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ